ครับวันนี้เรามาดูวิธีการเคลื่อนย้ายเก้าอี้นะครับ ขึ้นบนตึกสูงนะครับ วันนี้เราจะเตรียมการ ในส่วนของการ มอบใบประกาศนักเรียนนักศึกษานะครับ วันนี้ก็มีการ เคลื่อนย้ายเก้าอี้นะครับ ขึ้นไป ตึกชั้นสี่นะครับ ตึกชั้นสี่ตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเคลื่อนย้ายทำอย่างไรถึงจะไม่เหนื่อยนะครับ ครับตอนนี้ ตัวชุดเคลื่อนย้ายเราลงมาแล้วนะครับ ชุดเคลื่อนย้ายลงมาแล้ว นะครับ นะครับ เรามีเครื่องทุ่นแรงครับ โดยใช้รถจักรยานยนต์มีโอนะครับ นะครับ ทำการขนย้ายยกขึ้นไปนะครับ ครับรถจักรยานยนต์ก็จะเคลื่อนไปข้างหน้าครับ แล้วก็ยกไปแล้วครับ นี่ครับ <laughs> ครับสบายสบายแบบนี้แหละครับ นี่ครับสบายสบายครับระดับ professional ในการเคลื่อนย้ายครับ นี่ครับ เยี่ยมแล้วครับ สุดยอดครับ นี่ครับ ระดับ professional ครับ นานาเราครับ นานาเราสุดยอดมากครับในการเคลื่อนย้ายครับ ก็จะเหลืออยู่หนึ่งชุดครับ เราเคลื่อนย้ายไปประมาณร้อยกว่าตัวนะครับ วันนี้ก็ สบายสบายแต่แดดร้อนไปนิดนึงครับ สุดยอด